สิ่งใดเกิดแล้วไม่มีดับไม่มี เกิดแล้วต้องเสื่อมเสื่อมแล้วต้องแตกสลาย แล้วก็สังเกตเวลาผู้เจ้าพูดเกิดดับบางทีไม่ได้พูดเสื่อม พูดเสื่อมแล้วดับไม่ได้พูดเกิด ก็ต้องรู้ว่าก่อนเสื่อมมันต้องมีเกิด ถ้าไม่มีเกิดจะเอาอะไรมาเสื่อม นะใช่ไหม บางทีพูดแค่เสื่อมดับอนัตตา หรือพูดแค่ว่าสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาดับอนัตตา หรือพูดแค่เสื่อมอนัตตา รูปเป็นอนัตตา ถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซร้รูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธคือเสื่อม แต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นี่ อันนี้ก็พูดล็อกระหว่างอาพาธกับอนัตตา อันนี้ล็อกระหว่างทุกขังกับอนัตตา สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา อีกอันพูดล็อกระหว่างสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ ล็อกระหว่างอาพาธกับทุกขังเห็นนะ ดังนั้นสิ่งที่เป็นอนัตตาต้องมาจากทุกขังสิ่งที่เป็นอนัตตาต้องมาจากอาพาธ เป็นเหตุ คือธรรมอันเป็นเหตุให้มีตรงนี้ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี ทุกขังมีอนัตตาต้องมี อาพาธมีอนัตตาต้องมี ก่อนอาพาธต้องเกิด เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี กฎอิทัปปัจจยตาเห็นนะอืมเนี่ย ถ้าเราเอาตัวเนี้ยมาอธิบาย เรื่องอนัตตาที่นั่งเถียงกันอยู่เนี่ย มันจะเคลียร์หมดเลย เพราะทุกอย่างเกิดจากเหตุพยัญชนะนี้ก็ต้องมาจากเหตุ พยัญชนะนี้มาลอยๆไม่ได้ ทุกขังมาลอยๆไม่ได้อนิจจังมาลอยๆไม่ได้ชาติมาลอยๆไม่ได้ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติพยัญชนะนี้มีเพราะพยัญชนะนี้ เพราะมีภพจึงมีชาติ เพราะมีชาติชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว สัตว์เกิดแล้วได้ความเกิดละชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว เห็นไหม ธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม ธรรมนี้ เกิดจากเหตุ นะปฏิจจะแปลว่าเหตุสมุปปันคือเกิดธรรมคือธรรม นะ อนิจจัง เกิดจากเหตุคือชาติ นะ นั้นต้องมีคำใหม่ว่าไม่งั้นอนิจจังเกิดจากเหตุคือเกิด กลายเป็นเกิดเกิด อันนี้เกิดจากเหตุคือชาติ คำว่าเกิดก็เลยมีหลายคำนิทานะก็แปลว่าเกิดชาติก็แปลว่าเกิด นะอย่างเนี้ย อุปติอุบัติก็แปลว่าเกิด เพราะบางทีมันมีเกิดซ้อนเกิดซ้อนเกิด อย่างเงี้ย ก็จะได้มีหลายคำไว้พูด เนี่ยมีประโยชน์ตรงปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ย แล้วเราจะเห็นว่าปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ย ธรรมที่เกิดจากเหตุเนี่ย เหตุเกิดแห่งธรรมนั้นเนี่ย มันก็จะ ถูกแตกออกมาเป็นอิทัปปัจจยตาจริงไหม อ่ามันจะถูกแตกออกมาตรงนี้นะอืม เนี่ย มันถูกแตกออกมาเพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวมันมีคำเดียวใช่ไหม เหตุเกิดของธรรมใช่ไหมอ่า และอะไรล่ะ มันก็เลยเป็นหลักว่านี้มีนี้มี ใช่ไหม นี้เกิดนี้เกิด นี้ไม่มีนี้ไม่มีนี้ดับนี้ดับ สี่บรรทัด เนี่ย